ครับผมสวัสดีครับมาพบกับช่องพังอภัย channel ครับผมวันนี้ก็ สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้าวันพุธครับผม มา ดูแม่ควาน เลี้ยงลูกครับ
ป้อนข้าวตอนเช้าค่ะ
ครับ เด็กๆก็กำลังจะเตรียมตัวไปโรงเรียนครับผม
เอาละเอาละ อิ่มบ่ อิ่มบ่โบแล้ว
อันนี้ก็เป็น ขวดน้ำพ่อควานเอามาจากพัทยาครับผมเอามาไว้ให้ ลูกๆไว้ ไอ้นี่ครับไว้ขาย เป็นค่าขนมครับผม พ่อควานเก็บมาจากพัทยาครับผมเก็บ เวลากินน้ำแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้ครับผมก็เลยขนมา ให้พ่อควานครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะมองกล้องแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอามาน้ำก่อนน้ำ มามา ขอบคุณค่ะ
<laughs> นี่ครับเป็นขวดน้ำครับผมที่พ่อควานเอามาไว้ให้
เขาเนี่ยได้ประมาณนี้
ลูกๆไว้เป็นค่าขนมครับผม เก็บมาจากนู่นครับผม นี่ครับ อันนี้เขาเด็กนักเรียนเขากำลังแต่งตัวครับผมกำลังแต่งตัวไปโรงเรียนครับ ตัวสวัสดีครับเริ่ม
เด็กๆเตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะส่วนแม่ควานก็เตรียมของจะกลับพัทยา
ครับเด็กๆเตรียมตัวไปโรงเรียนครับ อันนี้ก็เตรียมของจะกลับ
เตรียมของในพักเลยนี่กลับไปพุ่น
พัทยาครับผม
กลับประมาณ9 โมงเนาะ
ครับประมาณ 8-9 โมงก็
อะลูกอ่ะ ประมาณ 9 โมง อะลูกอ่ะ
ได้ออกครับผม
อะลูกอ่ะ
เติ้ล
อะลูกอ่ะ
สวัสดีเลยสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ตอนเช้าเลย เด็กๆกำลังแต่งตัวไปโรงเรียนครับผม
อันนี้ก็แม่ปลูกอยู่บ้าน
ครับ
ผมมีแต่แม่ปลูก
นี่ก็เป็น
คือได้จากนี้ไปก็คือแม่ปลูกค่ะนี่ก็กอไผ่อยู่หน้า
ครับ
อันนี้บ่เอาเนาะให้อันนี้บอกฮะ อันนี้ก็เขื่อนว่าปักนาวเนาะมะนาวยักษ์
ครับ
เอาไปนู่นก็จะคั้นน้ำเก็บไว้
มะนาวลูกยักษ์ครับผม
เอามาอีกลูกหนึ่งค่ะ เอามาอีกลูกหนึ่งค่ะเอามาอีก
อันนี้ก็เป็นแม่ครับผม กำลังแต่งตัวให้
ไอ้อ้วนครับไอ้อ้วนคนที่สองครับ
<laughs> คนที่สอง
เอามาหน่อย เนาะ
อ้วน อ้วน
มึงกับแม่มึง
อ้วนเลข2
มาขอบคุณค่ะ
แล้วก็อ้วนไม่เลข3
มันขาเก้าบ่ลูกตัวนี้
ขาเก้าสีเหลืองแบบนั้น
บ่ ขาเก้า ขาไม่แบบนี้อยู่แล้วลูก
ครับ
เช้าเช้าก็จะวุ่นหน่อยค่ะช่วงเช้า
เรื่องวุ่นๆของ
ยัง ก็ได้ตะไคร้ได้ฟักได้แฟง
ได้เงินไปนั่นเดี๋ยวไป
ยังอ่านแค่คุณก่อนว่าให้เอาหยังไปเฮ็ดพานไหวคู่
มัน กำลัง 17 โมงประมาณบอกเก้าเท
จะมึงว่าให้เอาอุปกรณ์หยังไปเฮ็ดพานไหวคู่
อืม
ซิบกระแตกเนาะซิบกระเป๋าหมดพอดีคือซิบแตก
สิบแตกสิบแตก
มึงพยายามเนี่ยมันดีในกระเป๋ามัน
สิบแตก
พูดมันเรียบร้อยเลย
นี่ครับ อยู่ครับ จะเอาได้ไหม กิ่งมาแล้ว
อย่าพาไปแบบปากอ้ายจังฟังเลย
กิ่งมาแล้วอ่ะเอามาโอ้ย
ข้างในบ่งาม
เก่งจังเลย
เขา
เอามาอีกแล้วเอามาอีก เอามาอีกแล้ว
ไปของเขาไป
อ่ะ กำลัง หัดเดินครับผม
เก็บโมกกันอย่าท่านฟ้าวอย่าท่านฟ้าว
กำลังดื้อกำลังซนครับ นู่น
ท่านฟ้าวดอก
เอาโยนเรียนแล้วคุณ
เตรียมของไว้ค่ะเวลาไปเราจะได้หยิบขึ้นรถเลย
ครับผม
จะได้ไม่ต้องลงหนาลงหลังค่ะเวลาไปกินเขาแล้วก็เตรียมตัวเดินทาง ได้ก็จะเป็นมะเขือได้มะเขือได้ตะไคร้ได้มะนาวแค่นี้แหละค่ะ
แล้วไปพูด
อู้ใครโต๊ดวะ เอาอ่ะโต๊ด
อ้วนอ้วน
เอามาเอามาเอามา
ถ้าไปพูด
เอามาเร็วจะไปพูดเอามา
ระเบิดเวลา
อุ้ยแล้วหัวซักด้วยนั่น
พริกขี้จะได้หูโต๊ดเตะ
ระเบิดเวลา
อีอี
นี่ไปไม่ได้ใจมึงถอดออกมึงอยากแต่มึงก็จะเข่ามึงถึงมึงบ่ถอด
เราก็จะดูเรื่องกีฬา
นี่ครับ
หมา
แม่ก็
อุ้ยใส่หัว
ใส่รองเท้าครับ
ใส่หัวโอ้ย
ไป
มะนาวลูกยักษ์ครับผม
มะนาวยักษ์ค่ะที่เคยบอกแม่ว่าที่บ้านมีไหมคะก็เรียกว่าอะไร อันนี้ก็จักรยานไว้ให้เด็กๆขี่ไปโรงเรียนเนาะ
ครับผม
จักรยานเนี่ยขี่ไปโรงเรียน เวลาตาไม่ว่าง เวลาตาไปเกี่ยวหญ้า ไม่ว่างไปส่งก็จะให้ขี่จักรยานไปด้วยกันซ้อนท้ายด้วยกันไป เดี๋ยวคอยดูเวลาซ้อนท้ายไปด้วยกันจะรอดไหม สิลมบ่สิลมย่ามไหน
ฟังนะครับ20 ปีแล้ว
ใส่เป็นไหมถุงเท้าอ่ะฮะ
ไม่มีฟันแล้ว นะ แขวว่ามีแล้ว
แป้งกับพ่อท่าเนาะ
ถ่ายค่ะ
นี่ครับ
ถ้าเขาไป
เด็ก กำลังดื้อกำลังซนครับผม รุ่น จักรยานสิลมใส่เด้อ
หันเอามือโจกเขาซะ
อ่ะ bye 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 สวัสดีจ้า เฮ้ย เฮ้ย ไป
นะ
ละ
ใจเอิญมากินข้าวมากินข้าว
อู้มัน ไป
นี่ว่าไก่สองมือสามมือบ่ไก่เกียบไก่
ไปเล่นยังไปไป ไปเล่นพุ่นไปเลย
เอิ้นหาไก่บ่เห็นเลย
ไปเล่นพุ่นเลย
อีหยัง
เชิงเท้า
ใส่รองเท้าเอ้ยใส่รองเท้าก็ไม่เป็นไม่ต้องไปโรงเรียนหรอกใส่รองเท้าไม่เป็น
แกะออกแกะออก แกะออกแล้วเอาตีนซุกใส่ เก็บออกมาเบิดแล้วบอกของในนั่น ของในตู้เย็นแหม
พี่ก็เสร็จแล้วครับแต่งตัวเสร็จแล้วเหลือแต่น้องครับผม
ก้อนข่าวไผ่ตัวนี้ มึงคือว่าเอาตัวนี้หน่อยของมึง นี่แหละ กันกูบ่เฮ็ดให้
ห่อไก่ไป ไก่ทอดไก่นะห่อไปห่อให้แล้วได้ไก่นะห่อให้แล้ว
เอาตัวเอาสีหยังของมึง ก้อนข่าวมึงเอาสีหยัง
สีน้ำเงิน
จะไปไหนออกมา ว้าว
นู่นไปแล้วตัวเล็ก
ออกมา โอ้ยเขาอยู่นอกแรงเขาในเฮียนอก มา
ครับผม
ไปซื้อพี่ซื้อไปพ่อน้องซื้อไปพ่อน้อง
ซ่อนก็บ่เอาอีกตั้งหาก
ไปพ่อน้องไปพ่อน้องคุณ
มึงนี่เป็นหยังมึงเอาบ่โต
ซ่อนนะ
คุณ
ซ่อนเราก็เรา
ตอนเช้าก็วุ่นวายครับผมตอนนี้
ไปซื้อไปพ่อน้องไปพ่อน้องลูก
มันเอาเองสิเขามันห่อเอง
เออ ให้มันห่อเองไม่ต้องไปห่อให้มัน
แมว
มาเร็ว อีกคนนึงก็ใส่รองเท้าไม่ได้ครับวันนี้มานี่ นี่ที่หลังอ่ะอย่าทำอย่ามาตายรองเท้ามาตายมันก็บ่ได้
ตั้มต้นโต
ครับ
มึงก็ห่อเขาน้อยแท้
บ่ค่อยกิน
ไปบ่ค่อยกิน ไปจังซี่บ่ค่อยกิน
ครับผม
อย่างนี้ดีขอเที่ยงแบบบ่ค่อย
ตอนนี้แม่ก็กำลังห่อข้าวให้คนกลางครับ
อ้วนพูดฟังไหมมา อีอ้วนครับ
คือนอนเมบจะสัน เปื้อน
อย่ามาตายด้วยรองเท้าเออ
มา จักรยานมา มาเร็วเอามาขี่เร็ว <laughs> นี่นี่
พูดอะไรมาต้องข่าวอยู่
กลับ ไปแก้ถอดอยู่โรงเรียนบัดยามใส่กะ
มันบ่เป็น
มัดบ่เป็น
โง่นี่แหละ
ใส่กระเป๋า
กระเป๋าอะไรอยู่ในเฮียน
ไปเอา
<laughs> ดูตัวเล็กมันเล่นพูดมัน <laughs> ไปมุนรอเนาะ
ไปหาเอาเองใหญ่คนหาให้บ่แม่นได้หน่อย
นี่ครับ
แม่ก็เอา
มารองเท้าเหรอ อย่ามาตายเออ
ลูกเนี่ย
ครับ
สมบัติพิจารณาเบิ่งว่ามีหยังแหน่
การบ้านให้แล้วไป
มึงตัวเบิ่งแหน่หนังสือนะหานะตัวเบิ่ง
ตัวหนังสือพระบิดาเนาะ
โอ้ยมากูล่ะ
เฮ็ดถูกใช้รองเท้าวันวัน
อยากพูดไม่ค่อยเป็น
แล้วแต่ของมึงอยู่สั่นใดนี่
มานี่
มานี่ อ่ะพี่เลยมานี่เออมานี่มาเล่นพี่เลยมานี่ไปเออมานี่
โต สี่อ้อยโตสี่
จิ๊บ
ลุกคืน
วันนี้ก็อากาศครึ้มๆครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกครับวันนี้
ของนายก็มันต่อขาแล้ว โตโต
เช้าครับผมก็ เป็นมืด
ถุงเท้าถุงเท้าใส่ว่าเป็นง่ายอยู่
อึมครึมครับผมอากาศ คุณบอกขี้ได้ จับยก
คือของพัน
เอียงคางแล้วก็หมุนล้อเล่นเซย
ไม่ได้บาดแดงเต็มเลย
เพิ่น บ่ได้ขี่เนาะแต่หมุนล้อเล่นเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวของพ่อเบียร์ มีแต่นอนเต็มเลย ปลาเด็กของพ่อเบียร์
เออ
มีนอนเต็ม
เออ อืม เอาขึ้นขี่แล้วขึ้นขี่ขี่กัน เอาขึ้นขี่แล้วเออขึ้นขี่ อ้าว อาทีเบิ้งวันนี้
แนมไปโรงเรียน โต ไปโรงเรียนมึงจอดรถไว้ กระทั่งก็จอดไว้เฮียนแม่เต่าก็ได้ ที่ไปอะไรก็เดี๋ยวไปจอดไว้ไว้เฮียนลุงโจ้แหมก็อะไรมาลองแม่ไป
เป็นหยังอะไรเป็นหยังฮะ
โรงเรียนบ่ไกลดอกเด้อล่ะเด้อเพราะว่ารถเฮาใหม่ๆเอาไปเขาสิเล่นหมู่มันดื้อหมู่ที่มันเล่นรถนั่นแหละ
ฮะ
คือสิฮู้ดีอยู่แม่นบ่ จำแม่บอกให้จำเอาเด้อ ที่ไปปั๊บแม่เอาไปจอดไว้เฮียนลุงโจ้
โอ้แม่
กำลังสอนร้านครับ
เลย
โอ้แม่เคยอยู่
แม่นเดี๋ยวแม่สิมีซื้อแนวล็อกล้อก่อนจังคือไปฮอดโรงเรียนเด้อล่ะ
โอ้แม่ทำไม
อ๋
อาทิตย์อาทิตย์
อ
เราให้แต่จักรยานสีฟ้าเราเคยเป็น
โอ้ยลมโอ้ยลม
อันไหนมันเคยเป็นเลย
เอ้า เออ
เอาของใส่กระเป๋าแต่ของเอาอย่างแน่
เออ เออหมุน
ตรวจเบิ่งมีหยังแน่ตรวจเบิ่งเด้อ
สมมติดิซอไปพบไป
มีการบ้าน
น้ำเริ่มในห้องไปบ่
เฮ็ดการบ้านแล้วบ่
ไม่ที่ไปก็เลี้ยวไปจอดให้ลุงโจเลยเด้อล่ะเด้อ
มีสอง ครับ
แต่มีคนมาคือบ่ขี่ไปโรงเรียนบ่คน
แล้วกันนั่นกลับมา
อันนี้แม่นบ่
หมู่ นักเรียนมันดื้อมันสิเล่นมันสิอัน
วันนี้บ่แม่นของหลานนะนั่นปอซี
เพราะว่ามัน
ของหลานบ่ได้ใส่
คนดื้อหลาย
อาเชิมการบ้านน้องมาดิ วีรพัฒน์นี่
โมแมนอันนั้นโอ้อันนั้นสมมุติปอซี ผมมาสำคัญ
เอาห้องเขาใส่
เข้าไป
กำลังแต่งตัวนักเรียนไปโรงเรียนยามใดเนาะสิได้เดินทางเนาะ
เออ
โรงเรียนตอนเช้า
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่
เงิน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  เงินเด้อเงินเด้ออย่าลืมเด้อ
คนละจักบาท5 บาทเนาะไปโรงเรียนนั่นต้องอะไร
บอกว่ายี่ว่าละ10 บาท
เจอมึงให้ท้องมึงดีๆไป
แค่เดียว
อาโต้นี่ใหญ่ใหญ่ต้องพ่อหูอายคนละด้าโต้นี่
ไงซื่อๆเด้บ่หูเรื่อง
แค่สี่เบลอ
ยายพ่อหูอยากอายแล้วเด้ออาโต้ ไปโรงเรียนนะพยายามเฮ็ดทำโตให้มันเรียบร้อยแน่ คืออายคนเด้อ
นี่ครับผม แต่ละวันครับวุ่นวายครับผม <laughs> กว่าจะได้ไปโรงเรียนครับ
เราจะมีแบ่ง20บ่ คันมันมีไปแลกเงินอย่าอ่อนเลยบ่
บ่มีบ่มีในกระเป๋าบ่มี
ใครสิไปแลกเงินมาสั่นบ่ได้เงินไปโรงเรียน
ละ
ไป นั่งกระเป๋าไว้ยัดนั่งให้เรียบร้อย ข้อเสือพุ่นมาปีนไปปีนมาอยู่ข้อเสือ
ละ ละ
ซื้อรถดีมากก็ได้รถดีห่อนึงไป
เออเออซื้อรถดีก็ได้ดีกว่าแน่ครับ
ซื้อรถดีมาห่อ12 บาท
ไปแล้วครับไปแล
แม่กูบอกว่าขอ้งใส่แขนอย่าไปเหี่ยวอยู่คือขยะ
ว พุ่นพุ่น
ของใส่แขนไว้
นี่ไฟไฟ ไฟไฟกลับขึ้น กลับขึ้นกลับขึ้น ยายยายยาย นี่ คุณได้ไม้เลยโอ้ ไป คุณบูดเอ้ยได้ไม้ตะบองเลยแล้ว
เป็นยังกันเลยรถนี้กับไป
โอ้ย ยันถึงหัวคนนั่นนะ
ถึงแล้วก็แล้วบ่เจ็บก็บ่ฮู้ มันเจ็บโลด
ไปหาแม่มึงไป หาแม่เร็วเออนั่นเออ
พูดเลยไปพูดไปพูดมาต้องมาไปพูด
ไปแล้วพุ่นไปแล้ว
เช็ดอยู่ใส่ เช็ดจุดขยะก่อน
พุ่นไปแล้วพุ่น
ได้หรอตัวน่ะโอ้น้องทางได้นั่นเยี่ยมอย่างแต่น้ำโทรศัพท์ได้นั่น
ตามไม่
ครับผม โอ้ยพุ่น ล่มดูนั่น นี่ก็ อากาศก็อึมครึมครับ เหมือนฝนจะตกครับผม คือฝนจะตกนี่แหละครับ อากาศ อันนี้ก็เป็นคอกวัวครับผมตอนหน้าแล้งก็เอามาไว้ตรงนี้ครับ หน้าฝนก็เอาไปไว้ที่ทุ่งนาครับมีร่มไม่หลบครับผม นี่ก็เป็นบ้านพ่อควานแม่ควานครับผมนี่แหละครับ ที่อยู่อาศัย ครับ
เอาผ้าเช็ดออก มันตั้งน้ำพื้น เอาผ้าเช็ดออก
<laughs>
เฮ้ยเหี้ยใส่หน่อย
ตะวันตะวันเลย
โอ้ย มันไม่ใช่ไปเก็บของอีก โอ้ย
ไปเขาไปเฮียกินแน่เด้อ
ครับผม
ไปแล้วฝุ่น
เป็นไรใจ
ฝุ่นได้ยังฝุ่น เบิ่งน้องไงเร็ว
เอาปีไปจักบาทนี่
เอาใส่ เอาใส่ ไม่น่ะ
ฝุ่นเบิ่งซอกน้องซอกอีหยังหั่นออกไปเร็ว
ขยะ
ไม่ คนเนี้ย ได้ไปที่ตัว
เก็บของค่ะเตรียมของไปค่ะ
เตรียมของจะกลับ
เตรียมข้าวเตรียมของมาไปกินที่นู
ไปหาแม่อำไพครับผม
่น เตรียมข้าวเตรียมของไว้ไปกินที่นู่นค่ะ
ไม่รับ
แม่ปลาทรงไอ้ทรงนี่เอาไปเบิร์ดเลยสิ
เอาไปเลยไปเลย
บ่แม่สมหมูนี่แม่
ไม่รับ
เอาไว้ครับ แล้วก็เหลือทำนี่ ใส่เงินสิได้ไปให้น้อง
ก็นี่เด้ นี่ แต่ที่ต้องหาต้นเงิน
เอาเองไม่ต้องห้องเอาเองบ่มีเล็กน้อยห้อง ได้ดีๆ
ฝุ่นไปเลย
ไปเต้นใช้โทรศัพท์ให้มึงไปเต้นให้มึง สายรองเท้ามึงสายรองเท้าหนึ่งเท้าผ่าหนึ่งผ่าคือมึง
โอ้ย ชอบแล้วมันก็อยากโซนอีจริงนอนกันแบบเป็นเว้ยใส่ดิละเนาะเว้ยเว้ย เว้ย
เฮ้ยเป็นไง
ที่ยังนะปีบ
หนังวัว
หนังวัว นี่ได้อย่างหนังวัวครับผม
ภาพยนตร์ค่ะภาพยนตร์
ภาพยนตร์หนังวัวเอาไป
ภาพยนตร์ตอนต่อไปค่ะ
กินครับผม อะไรมันจิตกมันนัก มาเล่นรถหุ่นขี่รถแล้ว
ว่าไม่ได้อะไรไปก็ได้ไปเยอะอยู่นะว่าไม่ได้ไม่ได้
บอก
แต่ที่ได้เยอะอยู่ประมาณ
นี่ โอ้อยู่บ่ซื้อเลย
บาท
ไป กันได้ย่างอยู่บ่ซื้อเลย อยู่บ่ซื้อเลยหันได้ย่างแล้ว ไปตัวถีบตัวแดนเลย
ตัวสมเพชรก้อนเอาบ่หรอ
เนาะ
เออ ยังจะมันสมแห้งเด้อ
มันสิเข้ามือมันสิเข้าล้อรถนั่นน่ะ
พักกันแล้วไปได้หน่อยมูนี่พาวยัง
แล้ว
แล้วคือว่าไปบ่เห็นมวยกินแม่ม่องเขาไปบ่
ทำไมไอ้หม้อของตาไปแล้วนี่ยามาเงินของตา
บ่ เออแต่ก็ที่ตรงก็ได้
ผมนั่งเจ็ดโมง18
อืม เออเออพ่อใหญ่เฮ็ดหยังอั่น เออ เออพ่อใหญ่เฮ็ดหยังอั่น หึ อย่าเอามือแหย่เด้อล่ะ นี่อย่าไปแหย่ไปพุ่น ไปพุ่น ไปพุ่น พุ่น พุ่นน่ะเออไปพุ่นน่ะเออนั่นแหละ <laughs> อิหยัง ฮะ เบิ่ง เออ เออเบิ่งกางเกงแหม เบิ่งมึงเปรียบไปแลนฟังกำลังกินอยู่
โอ้จะได้มาเห็นรถ รถขึ้นมาเห็นอะไรเนี่ยอีวารถมา
โอ้ยอันนี้ฟังแล้วพุ่น
หาถุงใหญ่ๆใส่มีแล้วล่ะถุงใหญ่
อืม คุณไปลื้อแล้ว
เอาให้ได้เอาให้ได้อยังห้อง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวนี้
<laughs>
สวัสดีจ้า
โอ้ย ปัดคนเมาเลย เสียสายเสียขวา เอ้ยเอ้ย ทำไมบ่พากันไปโรงเรียนบ่
ก็ต้องไปตรงก่อนแล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยไป เปลืองแขนเก็บไว้เลย
มันเดี๋ยวมันหล่น
โอ้แล้วคอยใส่ถุงปุ๋ยไป
ไปกวนพี่แล้วครับคุณ
เอาใส่ตัวนี้เอา
กวนพี่แล้ว
ไปจอมไปเสร็จ
ฮะ ประจำดูเหรอวะ ครับ วุ่นกับตัวเล็กครับวุ่นกับเจ้าตัวเล็กนี่แหละ อืม แหน่ละมันสิตกมันสิตก เอาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ ไปเด้อพุ่นไปข้างในเด้อพุ่น ครับผม
ออกไปออกไป
ไปดูใต้เตียงแล้วไปเด็กน้อยบ่กลับบ่ไปโรงเรียนบ่เด็กน้อย
โตมันคือนอนมวนแต่ อย่าลืมเด้อแน่บอกรถเอาไว้เฮียนไม่เต่าเด้อ
ครับบ่ลืมดอก ไปดีกว่าสร้างอ่ะเติ้ล
อ่ะก่อนจะไปโรงเรียนยังไงทำยังไง
นี่ค่ะ
ครับ อ่ะเร็วเร็วเร็ว
รอด้วยโต
แน่แน่ละ ลูกละ ถ้าน้องไปคันว่าท่านมีผู้ใดไปกะแว่ประเด็นของงัวเฮาเด้อลูกเด้อ แวะไปเบิ่งพ่อบ่พ่ออยู่นานบ่
โอ้แป๊บนึงเลยครับพี่เขามา ถ่ายที่เตะกันได้เติ้ล
บอกหัวโลน
มาเมะ
ที่มันเตะ
นี่คือพ่อเปล่าเอาของมึงเหรอน้อง นี่แหละบอกโตบอกพวก
ไปท้ายมันไปท้ายมันต้นไม้ไปท้าย
ไปสาย
อาโตมึงเหรอ ท่านที่ว่าให้อันซ่อนน้องแกได้จัง
นั่นห้างจ้อยรถรุดแล้วตะแก
มึงสิคิดถามมันหยัง
มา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 เอาน้องไปนั่งเถิม
อ่ะเราจะไปเรียนทำยังไงเติ้ล ฮะ
มาสวัสดีค่ะไปโรงเรียน มาน้องพี่ไปนั่ง
อ่ะขี่เลย
เอาพี่ดีๆเมื่อไหร่จะไปเถอะ
งั้นกลับ
จับดีๆจับ
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
มือบ่ไหวรถก่อนโถ
นั่งดีๆอ้วนมึงยังเก่งนั่งด่านะมึง
<laughs>
เดี๋ยวลงให้เขาไว้รถบ่ได้เติ้น
ตัววุ่นวาย <laughs> ตัววุ่นวาย
ว่ายากมึงก็คือถูกที่อยู่
ไปขึ้นรถ
ไปแล้วครับ
เบรกมีกำอยู่เด้อเบรกเบรกเขามีให้กำอยู่เด้อ
กระเป๋านั่นก็มันนั่งกับไว้ข้างหน้า
โอ้โห <laughs>
เอารถ
ไป
ครับดีๆรถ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 
รถอีกแล้ว
โอ้ย
รถอีกแล้ว
รถ
ไม่ได้ไปไงพี่ตุ้ย
<laughs>
มันสูงกว่าเว้ยรถก็ได้รถสูงกว่า
มุดมาครับ ไปเร็วไป ไปโรงเรียนเร็ว
นั่งดีๆกระเป๋ามันเอาขาเหยียบดีๆอ้วน
เหยียบ เออ
ไป
ไป ไปแล้วครับไป
รอดบอนั่งดีๆเอาอ้วนนั่ง
ไปแล้วนะ
ห้องน้ำเขา เนาะ
ไปน้ำขาวบ้าง
ไปแล้ว
เอาดีๆเด้อ
ไปน้ำขาวบ่ มาเด้อมาเด้อ มาหาแม่มาลูกน้อยแม่มา
ดี ไอไปโรงเรียนแล้วไอไปโรงเรียนแล้วมา
โอ้ยมาพอมา มาเด้อลูกหลาน
ห้องน้ำเขา
ไปแล้ว
รถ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 
แต่อยากไปกับพี่ครับ
มามามา
อยากไปกับพี่ชายครับอยากไป
มาเด้อมาเด้อไปไปไป
โรงเรียน
ไปโรงเรียน
<laughs>
ไอ้เชี่ยกับพี่
ไปแล้ว
ไอ้เชี่ยกับพี่
ไป
ไอ้เชี่ยกับพี่ไอ้เชี่ยกับพี่ ไอ้เชี่ยกับพี่
ไป
ใช่ไหมใช่ไหมไอ้เชี่ยไหมไปน้องไอ้เชี่ย
มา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 
เนียบทางแล้วเนียบทางไปไหนเนาะพี่ชาย
ไปน้องไอ้เชี่ยไปน้องไอ้เชี่ยเนี่ยไปน้องไอ้เชี่ย โอ้ยอยากไปโรงเรียนน้องเขาโอ้ย พ่อกูอยากไปโรงเรียนน้องเขา ปะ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 
ไป
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไปแล้วบ๊ายบาย
ไม่ต้องไปเลยอ่ะบ๊ายบายทุกครับก่อนทุกครับสวยๆก่อน ทุกครับ ทุกครับไปลูกน้อย
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องพังอำไพ Channel ด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม